ตอนที่352ภาพกระบี่ไร้สิ้นสุด มินานหลี่ซิวหยวนก็เดินกลับมาจากด้านหลังเขาและมุ่งมายังที่พำนักของนักพรตชิงอวินด้วยความรีบร้อน ต้องบอกว่าเวลานี้นักพรตชิงอวินรู้สึกพอออกพอใจเป็นอย่างมาก หลังจากได้รู้คุณสมบัติวิถีเซียนของเย่ฉางชิงก็มิต่างอะไรกับการที่ข้อข้องใจถูกคลี่คลายลง ขอเพียงสำนักชิงหยางมิล่มสลายในน้ำมือเขาเช่นนั้นเขาก็มิต้องรู้สึกละอายใจต่อเหล่าบรรพจารย์แล้ว ยิ่งกว่านั้นด้วยพรสวรรค์ที่เย่ฉางชิงแสดงออกมาในเวลานี้เชื่อว่าการจะเข้าเป็นศิษย์สายในของนิกายกระบี่สวนจะต้องมิมีปัญหาอย่างแน่นอน เช่นนี้สำนักชิงหยางก็จะกลับมารุ่งเรืองดังเช่นในอดีตและอาจจะสามารถเลื่อนขึ้นเป็นสำนักอันดับ3ได้อีกครั้งหรือสูงกว่านั้นก็เป็นได้ อีกทั้งเขายังรู้ดีว่าหลายปีมานี้ตบารมีของตัวเองหยุดชะงักมิสามารถบรรลุขั้นที่สูงกว่าได้มานานแล้วหากชีวิตที่เหลืออยู่มิได้รับโอกาสและวาสนาที่ยิ่งใหญ่แล้วหลักก็เกรงว่าคงยากที่จะบรรลุได้อีก ขณะนั้นหลี่ซิวหยวนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความท้อแท้ใจและเดินเข้ามาอย่างรีบร้อน กลับพบว่านักพรตชิงอวินกำลังหลับตาพริ้มลงทั้งสองข้างถือชาร้อนเอาไว้ในมือหนึ่งถ้วยและนั่งตากแดดอยู่บนเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์ อาจารย์ขอรับ หลี่ซิวหยวนมุมปากกระตุกเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าไปตรงหน้าของนักพรตชิงอวิน ซิวหยวนเจ้าจะพาฉางชิงไปบำเพ็ญเพียรที่ด้านหลังเขาแล้วใช่หรือไม่ นักพรตชิงอวินยังคงหลับตาพริ้มขณะเอ่ยถามขึ้นมาเรียบ ฮ่าฮ่าหลี่ซิวหยวน หรือว่าในสายตาท่านข้าหลี่ซิวหยวนเป็นคนมิเอาไหนเพียงนั้นเชียวหรือ ตอนนี้มันเวลาไหนกันแล้ว หากเป็นเช่นทุกวันข้าบำเพ็ญเพียรไปเกือบ 3-4 ชั่วยามแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการพาศิษย์น้องเย่ไปบำเพ็ญเพียรที่ด้านหลังเขาก็คือ ตอนนี้ศิษย์น้องเย่ได้เกิดรู้แจ้งในแผ่นหินรูปทรงกระบี่แผ่นนั้นไปแล้วเป็นข้าที่ทนมองความอัปยศเช่นนั้นมิได้ จึงได้หนีกลับมาต่างหากเล่า ตอนนี้ดูท่าแล้วท่านคงต้องการใช้อัจฉริยะที่ไร้เทียมทานเช่นศิษย์น้องเย่มากระตุ้นข้าจริงๆสินะ มิใช่สิ นี่มันคือการตัดกำลังใจกันชัดๆอาจารย์ศิษย์กลับมาจากด้านหลังเขาแล้วต่างหากขอรับ หลี่ซิวหยวนนิ่งเงียบอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกอย่างศิษย์จะมาแจ้งให้ทราบว่าจะมิขอสอนเขาอีกแล้ว อัจฉริยะที่ไร้เทียมทานเช่นศิษย์น้องเย่ศิษย์มิอาจสั่งสอนได้จริงๆขอรับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนักพรตชิงอวินที่มีสีหน้าท่าทางสบายยอกสบายใจก็พลันลืมตาขึ้น ทว่าเมื่อเขาเห็นใบหน้าท้อแท้ใจของหลี่ซิวหยวนแล้วเขากลับมิได้เผยสีหน้าใดๆออกมาเพียงแค่ส่ายหน้าไปมายิ้มๆ เท่านั้น ซิวหยวนอาจารย์รู้ดีว่าเจ้ากำลังรู้สึกเช่นไรอยู่ นักพรตชิงอวินเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งคราแรกที่อาจารย์เจอฉางชิงก็รู้สึกว่าลักษณะท่าทางของเขานั้นโดดเด่นเป็นอย่างมาก แต่ต้องยอมรับว่าอาจารย์เองก็ประเมินเขาต่ำเกินไป การที่เจ้าได้อยู่กับผู้ที่ไร้เทียมทานเช่นนี้อีกทั้งยังต้องสอนหลักพื้นฐานในการบำเพ็ญเพียรให้เขาอีกสำหรับเจ้าแล้วย่อมอดมิได้ที่จะรู้สึกกดดัน เอ่ยถึงตรงนี้นักพรตชิงหวินก็หยุดชะงักเล็กน้อยพลางกวาดตามองหลี่ซิวหยวนที่มีท่าทีนิ่งขรึมแต่หากเจ้าลองเปลี่ยนมุมมองดูก็จะรู้ว่านี่ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเจ้าด้วย วินาทีต่อมายังมิทันที่นักพรตชิงอวินจะเอ่ยจบ อาจารย์สิ่งที่ท่านกล่าวมาข้าล้วนเข้าใจดี ในที่สุดหลี่ซิวหยวนก็ทนมิไหวอีกต่อไป จึงได้เอ่ยขัดขึ้นมาอย่างมิเกรงใจอีกแต่หากศิษย์บอกว่าศิษย์น้องเย่เมื่อครู่นี้ได้เกิดการรู้แจ้งในแผ่นหินรูปทรงกระบี่ที่อยู่ตรงด้านหลังเขาแผ่นนั้นด้วยเล่าขอรับ อะไรนะ นักพรตชิงอวินมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีอย่างห้ามมิได้ก่อนจะลุกพรวดพราดขึ้น จึงทำให้ชาที่อยู่ในมือสาดไปทั่วทั้งตัว ซิวหยวนเจ้ามิได้โกหกใช่หรือไม่ นักพรตชิงอวินแววตาเป็นประกายพลางเอ่ยถามด้วยสีหน้าตื่นเต้นยินดีฉางชิงฉางชิงเขารู้แจ้งในแผ่นหินทรงกระบี่จริงๆงั้นหรือ หากมิใช่เรื่องจริงเช่นนั้นศิษย์จะมาออกมาทำไมกันขอรับ หลี่ซิวหยวนพยักหน้ารับพลางกล่าวอีกว่ามีเพียงเท่านั้นเมื่อครู่นี้ศิษย์ยังสัมผัสได้ถึงเจตจำนงแห่งกระบี่ที่แผ่ออกมาจากร่างของศิษย์น้องเย่อย่างชัดเจนด้วยขอรับอีกทั้งยังสะท้อนกับเจตจำนงแห่งกระบี่ที่แผ่ออกมาจากแผ่นหินทรงกระบี่นั้นด้วย ทว่านักพรตชิงอวินกลับมิรอฟังหลี่ซิวหยวนเอ่ยจนจบอีกแล้ว เพราะตอนนี้นักพรตชิงอวินนั้นได้หายตัวไปเรียบร้อยแล้ว หาได้ใส่ใจคำขอของหลี่ซิวหยวนไม่ วินาทีต่อมาหลี่ซิวหยวนที่ยังนิ่งอึ้งอยู่ที่เดิมท่าทางเต็มไปด้วยความสับสน นี่คือท่าทีที่มีต่ออัจฉริยะกับคนไร้ค่าเยี่ยงนั้นหรือ จะเกินไปแล้ว แม้อยู่สำนักชิงหยางมาหลายปีก่อนหน้านี้ก็ยังมิได้รู้สึกอะไร การปฏิบัติเช่นนี้จะมากเกินไปแล้ว มิเหลือทางลงให้ข้าเลย คิดได้เช่นนั้นหลี่ซิวหยวนก็อดมิได้ที่จะทอดถอนใจออกมา